นั้นเนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่าปัจจัยรอบด้านที่ทำให้บอกว่าการที่จะลงไปดูเจ้าเรือซากเรือไททานิกเนี่ยมีความเสี่ยงอย่างไรนะครับเขามีการสรุปไว้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณห้าด้านด้วยกันครับ
พันเก้าร้อยสิบสอง เรือสำราญไททานิกได้ล่องข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกโดยเริ่มต้นจากเซาท์แฮมป์ตันสหราชอาณาจักรในวันที่ สิบ เมษายน แต่แล้วเวลาเพียง ห้า วัน ความสุขของผู้คนบนเรือก็วูบหายลง เมื่อเรือชนเข้ากับก้อนน้ำแข็งในวันที่ สิบห้า เมษายน จนหักเป็นสองท่อนและจมลง มีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด คน จากผู้โดยสารและลูกเรือประมาณ สองพันสองร้อย คน ปัจจุบันเรือไททานิกจมอยู่ใต้ทะเลที่ความลึกเกือบ สามจุดแปด กิโลเมตร และอยู่ห่างจากชายฝั่งเกาะนิวฟันแลนด์ของแคนาดาประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งแม้เราจะรู้ตำแหน่งของมันค่อนข้างแน่นอนแล้ว แต่การที่จะนำยานดำน้ำลงไปสำรวจซากเรือไททานิกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และเต็มไปด้วยอันตรายมากมาย บรรดานักวิเคราะห์ได้ระบุถึงอันตรายรอบๆซากเรือไททานิกที่อาจเกี่ยวข้องกับการหายไปของยานดำน้ำไททันไว้ดังนี้ อันตรายแรกก็คือ จุดที่ซากเรือจมอยู่นั้นค่อนข้างลึก โดยปกติแล้วแสงจะไม่สามารถส่องผ่านลงไปใต้ทะเลได้เกิน หนึ่ง กิโลเมตร และจุดที่ซากเรือไททานิกจมอยู่นั้นลึกเกือบ สี่ กิโลเมตร แน่นอนว่าบริเวณดังกล่าวมืดสนิท ซึ่งแม้ว่าจะมีการใช้ไฟจากยานดำน้ำนำทาง ก็อาจจะต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงกว่าจะไปถึง แถมยังเสี่ยงที่จะหลงทางอีกด้วย สำนักข่าว บี บี ซี ได้อ้างอิงข้อมูลจากอดีตผู้โดยสารที่เคยร่วมทริปทัวร์ซากเรือไททานิกของบริษัทโอเชียนเกตเมื่อปีที่แล้วว่า เมื่อเราลงไปถึงก้นทะเล ความมืดถือเป็นอุปสรรคสำคัญ ทำให้ต้องใช้เวลานานถึง เก้าสิบ นาทีในการค้นหาซากเรือไททานิก อันตรายที่สองคือ แรงดันอากาศใต้ทะเลลึก ซึ่งรอบๆบริเวณซากเรือไททานิกมีความดันบรรยากาศอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมกะปาสคาล หรือมากกว่าบริเวณผิวน้ำถึง สามร้อยเก้าสิบ เท่า นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราจึงต้องการยานดำน้ำที่มีผนังที่หนาและแข็งแรง อันตรายที่สามคือกระแสน้ำลึก ซึ่งแม้ว่าปกติแล้วกระแสน้ำที่อยู่ใต้ทะเลอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับพื้นผิว แต่ก็มีปรากฏการณ์หลายอย่างที่ทำให้วัตถุหรือยานพาหนะใต้น้ำถูกพัดปลิวหายไปได้ เช่นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการไหลเวียนของเทอร์โมฮาไลน์ที่เกิดจากกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็น ซึ่งจะทำหน้าที่คล้ายสายพานพัดเอาน้ำทะเลไหลเวียนไปยังส่วนต่างๆของมหาสมุทรทั่วโลก อันตรายที่สี่ก็คือตัวซากเรือไททานิกเองที่มีโอกาสถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ หลังจากที่มันจมอยู่ก้นทะเลมานานกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ตรงจุดนี้นั้นทางผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าตราบใดที่ไม่ได้ไปสัมผัสกับตัวเรือโดยตรง ก็น่าจะไม่มีอันตรายเกิดขึ้น และอันตรายที่ ห้า ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ทางผู้เชี่ยวชาญระบุไว้ ก็คือการพัดพาของตะกอนใต้ทะเล แม้ว่าข้อนี้ดูจะเป็นไปได้น้อยที่สุด แต่ก็เคยมีตัวอย่างให้เห็น ว่าการพัดพาของตะกอนใต้ทะเลที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ก็เคยสร้างความเสียหายแก่วัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นในอดีตมาแล้ว ทั้งนี้ความเสี่ยงในการลงไปสำรวจซากเรือไททานิกในปัจจุบันยังคงอันตรายไม่ต่างไปจากเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่มีการลงไปสำรวจซากเรือไททานิกเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ที่มันจมลงไปก้นทะเล แม้ว่าวิทยาการจะก้าวหน้าขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วก็ตาม ทีมข่าวต่างประเทศ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก รายงาน